สวัสดีครับ นี่คือรายการ ChickenGamie ครับ พักนี้ใครรู้สึกกันบ้างไหมว่าเกมเก่าๆกลับมากันมากมายเหลือเกิน ถึงแม้ว่ากระแส Nintendo จะกลบข่าวเปิดตัวของบรรดาเกมใหม่ที่เปิดตัวไปบ้าง แต่ผู้ชมคงจะไม่ลืมว่าเราเคยเล่นเกมนี้ไปแล้วในภาคก่อน เอาแค่ Nintendo เองกับเกมใหม่ของเขา Mario Kart World ที่เพิ่มฟีเจอร์ใหม่ขึ้นมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นสนามแข่งระบบเกมแคปไอเทม ระบบแกล้งผู้เล่น นี่มันเกมเดิมเลยนี่หว่ายังไม่นับเกมที่ออกมาได้นับปีแล้วอย่าง Zelda ภาค Breath of the Wild ที่มีคนเอามารีวิว เขาก็ลองมา test กันว่ามันลื่นขึ้น smooth ขึ้นไหม เฟรมตกหรือเปล่า ก็ทำให้คนกลับมาสนใจกันมากขึ้น มนต์ขลังของเกมเก่าไม่ว่าจะทำออกมาอีกกี่ภาคแฟนเกมก็ยังต้อนรับอยู่เสมอ แล้วมนต์ขลังของ Switch สอง ก็ได้ปลุกเกมเก่าขึ้นมาได้อย่างน่าทึ่ง อย่างกับการปลุกผีขึ้นมาจากหลุม ไม่ว่าจะเป็นเกมนินในเครื่อง Nintendo หกสิบสี่ ก็มีคนเอามาลอง test Performance ปลุกกระแสเกมย้อนยุคและอีกหลายตัวที่ port มาลง Switch สอง ได้แล้วอย่างเกม Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด ที่ port ลงมาเป็น handheld ได้อย่างลื่นไหล แม้ว่าจะยังทำได้ไม่ดีเท่า Play ห้า แต่หลายคนก็น่าจะพอใจอีกเกมที่ทำมาเพื่อท้าทายสาย test Performance ว่า Hogwarts Legacy ที่ทำออกมาเป็นเวอร์ชัน Switch สอง จะออกมาได้ดีสักแค่ไหนกัน พวกแสงเงาแสงสะท้อนและหญ้าที่หายไป อีกทั้งระบบ motion กล้องอย่างพวก motion blur ที่ port มาได้แล้ว แล้วก็มาใส่ใน Switch สอง ก็ทำมาได้ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แม้ว่า Switch สอง อาจจะเป็นรองในด้านทำ reflect แสงสะท้อนบนพื้น หรือในน้ำ แต่ก็ถ้าไม่เอาไปเทียบกับ Play ห้า แบบเทียบกันหน้าจอต่อจอก็ไม่ทำให้เกิดความรู้สึกแตกต่างกันสักเท่าไหร่นัก นอกจากนั้นแล้วยังมีเกม Play สี่ Play ห้า ที่เฝ้ารอตบเท้าเข้าสู่เกมของ Switch อีกมาก รวมทั้งเกมแห่งปีอย่าง Elden Ring เรามาดูกันว่าเกมออกใหม่อื่นๆที่ยังสร้างความตื่นเต้นไม่รู้ลืมที่ไม่ว่าจะออกรีเมครีมาสเตอร์มากี่ทีผู้เล่นก็ยังเฝ้ารอที่จะเล่นอีกอย่างไม่รู้เบื่ออย่างเกม Silent Hill F เกมแฟรนไชส์ยอดนิยมของโคนามิที่เล่าเรื่องโลกมิติสยองขวัญที่กำเนิดขึ้นที่เมือง Silent Hill มาในเวอร์ชันญี่ปุ่นแต่ยังใช้ชื่อ Silent Hill อยู่ นี่น่าจะเป็นการตอกย้ำแนวคิดที่ว่าเราเล่นเกมที่คุ้นเคยมันฟินและไม่ค่อยผิดหวังมากสักเท่าไหร่นัก เพราะในภาคใหม่นี้เท่าที่ trailer ออกมาสิ่งที่ไม่เปลี่ยนไปเลยก็คือบรรยากาศความสยองขวัญและดนตรีที่ทำให้รู้สึกเครียดกับโทนสีหม่นและโลกที่มีสีแดงหม่นๆจากโลกสนิมเปลี่ยนมาเป็นโลกที่มีดอกไม้สีชาดมาแทนที่และบรรดาผีทรงประหลาดที่สร้างสรรค์ขึ้นมาจากความผิดบาปในใจของตัวเอกที่ Silent Hill ไม่เคยทิ้งคอนเซปต์นี้ไปแต่อย่างใด และบรรดาเกมเก่าที่เพิ่งเปิดตัว trailer มาในปีนี้ แต่คาดว่าน่าจะพร้อมมาให้เล่นแน่ๆก็อย่าง Onimusha ในชื่อภาคใหม่อย่าง Way of Sword ที่คราวนี้กราฟิกมาใหม่หมด แม้ว่า pattern และระบบการเล่นจะไม่เปลี่ยนไปสักเท่าไหร่นัก เกมที่ผู้เล่นคุ้นเคยก็ยังเป็นข้อดีที่คนเล่นไม่ต้องเสียเวลาปรับตัวกับวิธีเล่นมากมายนัก กลายมาเป็นข้อดีที่เปิดโอกาสให้ทั้งผู้เล่นเก่ากลับมาแถมได้ผู้เล่นแฟนใหม่ เพิ่มขึ้นมาอีก อย่างนี้นี่เองเกมปีหน้าเราจะได้เล่นเกมภาคใหม่ที่เราคุ้นเคยตามมาอีกเพียบ อย่างเกมยิงซอมบี้ Resident Evil Requiem หรือภาค เก้า เปลี่ยนผีมากี่ภาคคนก็ยังไม่เบื่อ Elden Ring The Witcher จี ที เอ เกมภาคต่อทั้งนั้นเลย และเป็นเหล่าเกมที่ประสบความสำเร็จสูงสุดของแต่ละค่ายอีกด้วย ถึงว่าล่ะครับเกมออกใหม่กระแสจึงไม่ค่อยมีใครพูดถึงกันเท่าไหร่นัก เพราะปีหน้าเกมแฟรนไชส์ตามมาอีกเพียบ
The legend continues.
Uh, I'm over here. Go back to your own world. See you in hell. I'll grind you into dust. What the?
P G series that tells its story through more than one hundred unique characters. The field has been completely redesigned with H D background graphics and updated character illustrations. An epic story spun anew after thirty years. Suikoden one and two H D Remaster, Gate Rune and Dunan Unification Wars.